กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลทรรศนะฟุตบอลต้องคุยกับโต๊ะนะคุณผู้ชม ยังไงวันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับวันนี้เนี่ยผมจัดมาในศึก พรีเมียร์ลีกนะ มีทั้งหมดด้วยกันเนี่ย5คู่นะครับคู่แรกเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับ อิปสวิชทาวน์นะครับคู่ที่2เนี่ยเป็นสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่ที่3เนี่ยเป็นฟอเรสต์พบอาร์เซนอลนะครับคู่ที่4เป็นเบรนท์ฟอร์ดพบเอเวอร์ตันและคู่ที่5เป็นลิเวอร์พูลพบนิวคาสเซิลนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดู สรุป เป็นผลแนวทาง ฟุตบอลนะครับจากคุยกับโต๊ะนะครับเมื่อวานเนี่ยผมจัดมาให้ด้วยกันเนี่ย4คู่นะเป็น คู่แรกเนี่ยเป็นไบรตันพบกับบอร์นมัธนะครับ คู่นี้เนี่ย แอดเนี่ยให้ต่อไบรตันไปนะครับ สกอร์เมื่อวานที่จบเนี่ย ไบรตันชนะบอร์นมัธมา2-1นะครับทำให้ คู่นี้เนี่ย เข้าเป้านะครับคู่ที่2เนี่ยเป็นคริสตัลพบกับแอสตันวิลล่านะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยสกอร์จบมา4-1นะครับทำให้ คู่นี้เนี่ยเข้าเป้านะครับเพราะว่าแอดเนี่ยให้ต่อคริสตัลพาเลซไปนะครับ คู่ที่3เนี่ยเป็นเชลซีพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับคู่นี้เนี่ยแอดก็แนะนำเป็นต่อเชลซีนะครับ ซึ่งสกอร์คู่นี้เนี่ยที่จบมาเนี่ย เชลซีเนี่ยชนะเซาท์แฮมป์ตันไปถึง4-0นะคุณผู้ชม ครับคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นโคปาเดเลสเปนนะครับต้องบอกว่า ผิดคาดนิดหน่อยนะ ถ้าจบสกอร์ที่จบครึ่งแรกไปเนี่ยน่าจะดีมากเลยนะครับแต่ว่า คู่เมื่อคืนเนี่ยเป็นบาร์เซโลนาพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับในศึกโคปาเดเล คู่เนี่ยแอดให้ต่อบาร์เซโลนาไปนะครับแต่ว่า สกอร์จบมาจริงๆเนี่ยบาร์เซโลนาเนี่ย ไปเสมอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับต้องบอกว่า จบครึ่งแรกเนี่ยด้วยสกอร์ 3-2 เนี่ยแต่ดันว่าครึ่งหลังเนี่ย ดันมีสกอร์เพิ่มนะครับแล้วเป็นแอตเลติโกมาดริดที่สามารถ ยันเสมอไปได้นะโหสำหรับค่ำคืนเมื่อวานนะน่าเสียดายนะครับสำหรับ คู่นี้ที่ผมเน้นไว้ให้นะครับ เราไปดูกันของวันนี้ดีกว่าใน นัดแรกเนี่ยคู่แรกที่ผมให้มาเนี่ยเป็น ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นแมนยูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์นะครับเตะตอน 2:30 ฟอร์มการเล่น5นัดหลังนะครับทางฝั่งของแมนยูเนี่ยมีการชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับและทางฝั่งของ อิปสวิชทาวน์เนี่ย ชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับ ไปดูกันที่ Head to Head เนี่ย Head to Head เนี่ยคู่นี้เนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนะครับ เคยเจอกันไปทั้งหมดแค่ 2 นัดเองนะครับ เมื่อปี 2015 และปี 2024 นะครับ ปี 2024 นะเสมอกันมา 1-1 ที่บ้านไอสวิฟทาวน์นะครับ แล้วก็ในปี 2015 เนี่ยแมนยูเปิดบ้านชนะมา 3-0 นะครับในศึก ลีกคัพนะครับ ไปดูกันที่ตารางคะแนนของทั้งคู่นะ ตอนนี้เนี่ยแมนยูเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 15 นะครับ เตะไปแล้ว 26 นัด มีแต้มอยู่แค่ 30 แต้มนะครับ แล้วก็ฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยเป็นเสมอแพ้แพ้ชนะเสมอแพ้นะครับ เสมอแพ้แพ้ชนะแพ้นะครับ ทางฝั่งของแมนยูนะครับ แต่ว่าทางฝั่งของอิปสวิชทาวน์เนี่ยอยู่อันดับที่ 18 เตะไปแล้ว 26 นัด มีแต้มอยู่แค่ 17 แต้มเท่านั้นนะครับ ฟอร์มการเล่นในลีก 5 นัดหลังเนี่ยเป็นแพ้เสมอแพ้แพ้แพ้นะครับ ต้องบอกว่า วันนี้เนี่ยแมนยูเนี่ยน่าจะเป็นต่อมากกว่านะครับ แล้วก็เล่นได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาดูกันที่ นักเตะบาดเจ็บนะครับ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มีบายินเดีย อีแวน มาติเนส ลุคชอนะครับ ไมนูนะครับ เมสันเมาส์ โคเยอร์นะครับ แล้วก็อามัดนะครับที่บาดเจ็บนะครับ ทางฝั่งของอิปสวิชทาวน์เนี่ย มีแชปลินนะครับ คาจเต้นะครับ วอลตัน เอนซิโซนะครับ ออกเบนนะครับ แล้วก็เวสเบิร์นนะครับ ที่บาดเจ็บนะคุณผู้ชม ไปดูนักเตะคาดการณ์ที่จะได้ลงเล่นในวันนี้ดีกว่านะครับ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 3-4-3 นะครับ ต้องบอกว่า ต้องมาดูกันว่าทางฝั่งของแมนยูเนี่ย อย่างดอกูนะครับ เซิร์กเซ่ อูกาเต้ เฟอร์นันเดสเนี่ย จะโชว์ฟอร์มได้เด็ดขาดหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงกานาโชด้วยนะครับ ต้องบอกว่า นัดล่าสุดที่เตะแมนยูเตะเนี่ยเจอกับ เอเวอร์ตันนะครับ เสมอกันไป 2-2 เนี่ยต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยโดนนำก่อนนะครับ แต่ว่า เป็นทาง ลูกแรกเนี่ยเป็นทางฝั่งของเฟอร์นันเดสนะครับ ที่บูโน่นะที่ยิง ตีไข่แตกให้ก่อนด้วยสกอร์ 2-1 นะครับ แล้วเป็นอูกาเต้นะครับที่ ยิงให้เสมอ 2-2 นะครับสำหรับนัดที่ผ่านมานะครับ ทางฝั่งของ อิปสวิชทาวน์เนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 นะคุณผู้ชม เราไปดูกันที่แฮนดิแคปดีกว่าแฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ต่อ 1 นะครับ ต้องบอกว่าคู่เนี่ยแอนแนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของแมนยูเลยนะ เพราะว่า 1 ได้เล่นในบ้านนะครับ แล้วก็ นักเตะที่มีอยู่ณตอนนี้ต้องบอกว่า อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นะครับแต่ จากที่แอดได้ดูแมตช์ล่าสุดแล้วเนี่ยที่พบกับเอเวอร์ตันเนี่ยต้องบอกว่า แมนยูเนี่ยมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องยอมรับเขาจริงๆก็คือ เขาสู้ไม่ถอยจริงๆนะครับแต่ว่า ยังไงก็วันนี้เนี่ยต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับคู่แรก คู่ที่2เนี่ยไปต่อที่สเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไปดูกันที่ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังนะครับทางฝั่งของสเปอร์เนี่ย 5 นัดหลังเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยชนะ 2 แพ้ 3 นะครับคุณผู้ชม ไปดูกันที่ Head to Head นะครับ Head to Head เนี่ยเคยเตะกันมาบ่อยแล้วนะครับแล้วก็ปี 2024 เนี่ยได้เจอกันไปถึง 4 นัดนะ ปี 2023 เอาเป็นว่าในฤดูกาล 2023 กับ 2024 เนี่ย เจอกันไปเนี่ย 3 นัดใน Head to Head ที่แอดยกมาให้ดูนะครับ ในฤดูกาล 2023-24 เนี่ย ต้องบอกว่า เสมอกันมา 1 ครั้งนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยชนะไปถึง 2 นัดนะครับเจอกัน 3 นัดเนี่ยเสมอ 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 2 นะครับแล้วก็ พอในฤดูกาลนี้ ปี 2024-2025 เนี่ยต้องบอกว่า เคยเจอกันมาเนี่ย เป็นสเปอร์นะครับที่สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ถึง 2 นัดด้วยกันนะครับสำหรับ Head to Head ไปดูกันที่ตารางคะแนนนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 5 นะครับ เตะไปแล้ว 26 นัดมีทั้งหมด 44 แต้ม ฟอร์ม 5 นัดหลังในลีกเนี่ยเป็นแพ้ชนะแพ้ชนะชนะนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของสเปอร์เจ้าบ้านในวันนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 13 เตะไปแล้ว 26 นัดมี 33 แต้ม ฟอร์ม 5 นัดหลังในลีกเนี่ยเป็นชนะชนะชนะแพ้แพ้นะครับ อ่ะเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อไปนะครับ ไปดูกันที่ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ ทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยมีทิโมแวนเนอร์นะครับ โรมิโลนะครับฟันเดอร์เฟนนะครับ ดากุซินนะครับโซลันเก้นะครับแล้วก็ริชาริสันนะครับที่บาดเจ็บนะครับ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ก็มีเอลิงฮาลันด์จอห์นสโตน มานูเอล อาคันจีโรดี้แล้วก็ออสการ์บ๊อบนะครับที่บาดเจ็บอยู่ต้องบอกว่า ขุมกำลังหลักของ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเจ็บไปหลายคนนะครับเช่น มานูเอล อาคันจีนะครับโรดี้นะครับแล้วก็ฮาแลนด์ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกองหน้าเนี่ยใช้เป็นมามูดอยู่นะครับเราไปดูกันที่ผู้เล่นคาดการณ์ว่าจะได้ลงเล่นในค่ำคืนนี้ ทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 นะครับ นำทัพมาโดยซอนฮึงมินอยู่แล้วนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ย ผู้เล่นคนนี้นี่ต้องบอกว่า จากกี่ปีกี่ปีก็ยังคงฟอร์มเดิมๆนะครับ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-1-4-1 นะครับ ใช้เป็น มามูเนี่ยขยับเข้าไปเล่นตรงกลางนะครับเอาโฟเดนมาเล่นหน้านะครับแต่ว่า เล่นจริงเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเป็นมามูสนะครับที่อยู่หน้าเป้านะครับแล้วก็โฟเดน อยู่ตรงกลางนะครับคู่กับซินวานะครับ ไปดูกันที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต่อ 0.75 นะครับ แต่ว่าคู่นี้เนี่ยแอดแนะนำว่าให้เชียร์ทางฝั่งของสเปอร์มากกว่านะครับ แอดเนี่ยคิดว่าสเปอร์เนี่ยน่าจะยันเสมอไว้ได้นะเพราะว่า ต้องบอกว่าฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยในลีกเนี่ยต้องบอกว่า ทางฝั่งของสเปอร์เนี่ย ชนะมาถึง 3 นัดติดนะครับแต่ว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ฟอร์มเนี่ยอาจจะหลวมๆนิดหน่อยนะเพราะว่า ไปสะดุดลิเวอร์พูลมา ด้วย 1 นัดนะครับแล้วก็ 5 นัดหลังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแพ้ชนะแพ้ชนะชนะนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยอาจจะไม่คงที่นะเพราะว่า 5 นัดหลังเนี่ยถือว่าสะดุดมาถึง 2 ครั้งนะครับแต่ว่าทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยสะดุดมา 2 ครั้งเช่นกันแต่ว่าเป็นการแบบ ชนะมา 3 นัดติดนะครับณตอนนี้นะคุณผู้ชม ไปกันต่อที่คู่ที่ 3 นะครับคู่ที่ 3 ในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็น Nottingham Forest พบกับ Arsenal นะครับเตะตอน ตีสองครึ่ง ไปดูกันที่ฟอร์มการเล่นนะครับฟอร์มการเล่นของ Nottingham Forest เนี่ย 5 นัดหลังเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับและทางฝั่งของ Arsenal เนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ ไปดูกันที่ Head to Head นะ Head to Head คู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาประมาณ 9 นัดนะครับ ซึ่งในปี 2023 2024 เนี่ยเคยเจอกันไปประมาณ 2 นัด แล้วก็ปี 2022 ถึง 2023 เนี่ยเคยเจอกันอีก 2 นัดนะครับแล้วก็ ฤดูกาล 2023 2024 เนี่ย เคยเจอกันไปแล้ว 1 นัดนะครับ นี่ไม่ใช่ครับเป็น 2024 ถึง 2025 นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเจอกันไปแล้ว 1 นัดนะเป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะไป 3-0 นะแล้วปี 2023 2024 เนี่ย เป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยสามารถเอาชนะทั้งไปและกลับได้นะครับ ด้วยสกอร์2-1 ทั้ง 2 นัดนะครับแล้วก็ ทางปี 2022 ถึง 2023 เนี่ย เป็นอาร์เซนอลชนะมาแค่นัดเดียวนะครับเพราะว่าไปเล่นในบ้าน Nottingham Forest เนี่ย Forest สามารถเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ด้วยสกอร์1-0 นะครับ ไปดูกันที่ตารางคะแนนครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ย ค่อนข้างน่าจะบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นที่ 2 กับที่ 3 เจอกันนะครับ สำหรับอาร์เซนอลเนี่ยอย่างทีมเยือนเนี่ยเตะไปแล้ว 26 นัดนะครับอยู่ในอันดับที่ 2 มีแต้มทั้งหมด 53 แต้มนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังในลีกเนี่ยเป็นแพ้ ชนะชนะชนะเสมอนะครับแต่ทางฝั่งของ Nottingham Forest อย่างเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 3 เตะไปแล้ว 26 นัดเช่นเดียวกันนะครับมีแต้มอยู่แค่ 47 แต้มนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยเป็นแพ้แพ้ชนะแพ้ชนะนะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นในลีกเนี่ยดูเป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยที่เป็นต่อมากกว่านะครับ ไปดูกันที่ผู้เล่นบาดเจ็บ ทางฝั่งของฟอเรสต์เนี่ยมีคาร์ลอสมิเกลนะครับที่บาดเจ็บนะครับ ทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ย มีโทมิยาสุนะครับ บูกาโยซาก้านะครับ กาเบรียลเจซุสนะครับ กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับ แล้วก็คายฮาแวร์ตนะครับที่บาดเจ็บนะ แล้วก็มี เลวิสสเกลลี่นะครับที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงมานะครับคุณผู้ชม ไปดูกันที่ผู้เล่นคาดการจะได้ลงเล่นทางฝั่งของฟอเรสต์เนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 นะครับนำทัพมาโดยฮัสซันโอดอยกับกิฟไว้นะคุณผู้ชม แล้วก็อีลังกานะครับ ต้องบอกว่าทางฝั่งของฟอเรสต์ก็ไม่ใช่ย่อยๆนะครับ ทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-3-3 นะครับ นำทัพมาโดยทอสซาสเตอร์ลิงนะครับ แล้วก็ เอวาเนอรี่นะครับ ต้องบอกว่า ก็ต้องมาชมกันสำหรับ อาร์เซนอลในยุคที่ไม่มีไคฮาแวร์ตไม่มีกาเบรียลเจซุสไม่มี บูกาโยซาก้าและไม่มีกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับ ต้องบอกว่ายุคที่ไม่มี 4 กำลังหลัก ของอาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าในแฮนดิแคปวันนี้เนี่ยเป็นอาร์เซนอลที่ต่อ 0.5 นะครับ แล้วก็แอดเนี่ยแนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของอาร์เซนอลมากกว่านะครับ แอดคิดว่านัดนี้เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ย น่าจะบุก ไปเอาแต้มกลับมาได้ด้วยสกอร์1-2 นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ย แอดเชื่อมั่นในทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับ ไปดูกันต่อที่คู่ต่อไปนะเป็นคู่ที่ 4 เป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเตะตอน 2:30 คู่นี้เนี่ยไปดูฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นะครับ ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่เนี่ย ทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย5นัดหลังเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ และทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ พอดูจากฟอร์มเนี่ยครับอย่างนี้เนี่ยรู้สึกว่าทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย จะเป็นต่อมากกว่านะครับ ไปดูกันที่ head to head นะ head to head คู่นี้เนี่ย เคยเจอกันมาค่อนข้างไม่เยอะนะครับ ประมาณ 9 นัด ซึ่งในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เนี่ย เคยเจอกันไปเนี่ย ไปกลับเนี่ยเป็นทางฝั่งของเอเวอร์ตันชนะ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งนะครับ ในปี 2023-2024 เนี่ย เป็นทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยสามารถ เอาชนะไปได้ทั้งเล่นในบ้านและไปเยือนทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แล้วก็ในฤดูกาล 2025 นัดแรกเนี่ยเล่นในบ้านเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันไม่สามารถคว้าชัยไปได้นะเป็นเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย สามารถเยือน ไปเอาแต้มกลับมาได้ด้วยสกอร์0-0นะครับแบ่งแต้มกันไปนะครับสำหรับคู่นี้เนาะ ก็ นัดนี้เนี่ย เอเวอร์ตันไปเล่นบ้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นต่อมากกว่าเห็นๆนะครับมาดูกันที่ตารางคะแนนนะครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 11 เตะไปแล้ว 26 นัดมีทั้งหมด 37 แต้ม ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังเนี่ยชนะชนะแพ้ชนะแพ้นะครับ และทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยทีมเยือนเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 14 เตะไปแล้ว 26 นัดมีแต้มทั้งหมด 31 แต้ม ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังเนี่ยเป็น เสมอชนะเสมอชนะชนะนะครับก็คือยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับสำหรับ 5 นัดหลังที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีแต่ว่ามีการสะดุดเสมอมาแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดขั้นแพ้นะครับไม่มีแต้มกลับหยิบติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ ไปดูกันที่ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเจ็บค่อนข้างเยอะนะมีริโคเฮนรี่นะครับ ฟานเดนเบิร์กนะครับฮิกกี้นะครับ นอร์กาดนะครับโกเมส ดาซินวานะครับโรดิเกวสนะครับ ที่บาดเจ็บนะครับทางฝั่งของเอเวอร์ตันก็ บาดเจ็บไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับมีเพเทอร์สันนะครับโคแมนแม็กเนลนะครับ มานกาล่านะครับโบจ้านะครับ คาเวิร์ดเลวินนะครับเอ็นดีเอนะครับแล้วก็ เชอร์มิตินะครับที่บาดเจ็บนะโหต้องบอกว่าไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับนักเตะที่บาดเจ็บนะครับไปดูกันที่นักเตะคาดการจะได้ลงเล่นใน 11 ตัวจริงกันวันนี้นะครับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 นะครับ และทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับ ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนำทัพกองหน้ามาด้วยวิสตานะครับและทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยนำทัพมาด้วยกองหน้าอย่างเบโต้นะครับ ต้องมาดูกันว่าค่ำคืนนี้เนี่ยจะเป็นใครนะครับ ไปดูกันที่แฮนดิแคปนะคู่นี้เนี่ย ตามแฮนดิแคปแล้วเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดต่อ 0.5 แต่ว่าแอดเนี่ยแนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของเอเวอร์ตัน เพราะว่าดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยนัดนี้เนี่ย เบรนท์ฟอร์ดอาจจะยิงก็จริง แต่แอดคิดว่าทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยน่าจะไปยื้อเอาสกอร์เสมอหรือสกอร์มิตรภาพ สามารถนำแต้ม แบ่งกันแล้วกลับมาบ้านตัวเองได้นะครับสำหรับคู่นี้นะแอดให้แนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของเอเวอร์ตันมากกว่านะครับคุณผู้ชม ไปดูกันที่คู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลนะครับเตะตอนตี 3:15คู่นี้เนี่ย ฟอร์มการเล่นเนี่ย5นัดหลังเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับ แล้วก็ ทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ย5นัดหลังเนี่ยชนะ3แพ้2นะครับ ไปดูกันที่ head to head นะครับ head to head เนี่ยคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาบ่อยแล้วนะครับ ซึ่งในฤดูกาล 2022 2023 เนี่ย ไปกลับเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลชนะทั้ง 2 แมตช์นะครับ แล้วก็ ในปี 2023 2024 ไปกลับก็เป็นลิเวอร์พูลที่สามารถคว้าชัยไปได้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ในปี 2024 2025 เนี่ย นัดแรกเนี่ยไปเล่นในบ้านนิวคาสเซิลมานะครับ เสมอกันมาด้วยสกอร์3-3 นะ ซึ่งวันนี้เนี่ย เป็นนัดที่เล่นในบ้านลิเวอร์พูลนะครับ แอดมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่าฟอร์มกำลังเข้าฝักเข้าฝานะครับ แอดคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นต่อมากกว่านะครับ ไปดูกันที่ตารางคะแนนนะครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 1 เตะไปแล้ว 27 นัดนะครับ มีทั้งหมด 64 แต้ม ซึ่ง ห่างจากที่ 2 เนี่ย ที่ 2 อย่างอาร์เซนอลเนี่ยมีเพียงแค่ 53 แต้มนะครับ แต่ว่าเตะไปแค่ 26 นัดนะครับ ต้องบอกว่าแต้มเนี่ยค่อนข้างห่างกันเยอะนะห่างกันอีก 11 แต้ม ซึ่ง จำนวนนัดที่เตะเนี่ยห่างกันอีกไม่กี่นัดแล้วนะเหลือเพียงไม่กี่นัดแล้วต้องมาดูว่าอาร์เซนอลจะสามารถตามทันลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับทางฝั่งของทีมเยือนเนี่ย นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 6 นะครับเตะไปแล้ว 26 นัดมีหมด 44 แต้มเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังของลิเวอร์พูลเนี่ยในลีกเนี่ยชนะเสมอชนะเสมอชนะนะครับและทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ย ฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยเป็นชนะแพ้แพ้ชนะแพ้นะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นในลีกเนี่ยถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มีแดงค่อนข้างเยอะนะครับ ไปดูกันที่นักเตะบาดเจ็บทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยบาดเจ็บ 3 คนมีไทเลอร์มอร์ตันนะครับคอนอร์แบดลี่แล้วก็โจเซฟโกเมสนะครับที่บาดเจ็บ ทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยมีจามาล ลัสเซลเลสนะครับสเวนบอตแมนแล้วก็โจลิงตันนะครับที่บาดเจ็บนะครับ ไปดูกันที่ผู้เล่นคาดการจะได้ลงเล่นในค่ำคืนนี้นะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 นะครับ ต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยมีกองกลางอย่างแม็กอลิเตอร์กาเวนแบกนะครับแล้วก็สโบบอสไลน์นะครับแล้วก็ซาร่าเนี่ย ซึ่งได้ลงเกือบตลอดอยู่แล้วนะครับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนฟานไดโคนันเต้ ซิมิคาร์กัปโป ต้องบอกว่าตัวเนี่ยจัดค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแค่คาดการณ์เฉยๆนะคุณผู้ชมทางฝั่งของนิวคาสเซิล ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับนำทัพมาโดยอีซักกิมาไลโตนาลี่นะครับ ต้องบอกว่านักเตะ3คนนี้ของนิวคาสเซิลก็น่ากลัวไม่แพ้กันนะครับสำหรับ นักเตะของทั้งคู่นะครับไปดูกันที่แฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยเป็นลิเวอร์พูลต่อ1ลูกนะครับแอนเนี่ยแนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะเพราะว่าเล่นในบ้าน นะครับซึ่งสกอร์ที่แล้วเนี่ยเสมอกันไป3-3นะซึ่งวันนี้แอดคิดว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะสามารถคว้าชัยไปได้นะเพราะว่าฟอร์มเนี่ยกำลังมาแรงนะครับสำหรับ การเล่นเข้าขากันเนี่ยดูจากนัดที่แล้วเนี่ยสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ด้วย0-2นะบุกไปเยือนถึงถิ่นนะแต่คว้าชัยกลับมาได้เนี่ย ก็ถือว่าไม่น่าเป็นเรื่องยากสำหรับการเล่นในบ้านพบกับนิวคาสเซิลอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยแอดแนะนำเชียร์ทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับเราไปดูกันที่ สรุปแนวทาง ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับกับคุยกับโต๊ะนะครับ คู่แรกเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอิปสวิชทาวน์นะเตะตอน 2:30 แอดเนี่ยแนะนำให้อยู่ทางฝั่งของแมนยู -1 นะครับ คู่ที่2เนี่ย เป็นทางฝั่งของสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแอดเนี่ยแนะนำให้อยู่ทาง รองสเปอร์บวก 0.5 นะคุณผู้ชม คู่ที่3เนี่ยเป็นฟอเรสต์พบกับอาร์เซนอลเนี่ยแอดเนี่ยแนะนำให้อยู่ทางฝั่งของต่ออาร์เซนอลลบ 0.5 นะครับ คู่ที่4เนี่ยเป็นเบรนท์ฟอร์ดพบกับเอเวอร์ตันเนี่ยแอดแนะนำให้อยู่ทางฝั่งของรองเอเวอร์ตันบวก 0.5 และคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลพบกับนิวคาสเซิลนะครับ แอดเนี่ยแนะนำให้อยู่ทางฝั่งของต่อลิเวอร์พูล-1นะคุณผู้ชม ยังไงค่ำคืนนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับยังไง แอดเนี่ยแนะนำไว้แอดเนี่ย ขอแบบ แนะนำไปด้วยแนวทางประมาณนี้นะคุณผู้ชมยังไงเนี่ยแอดก็ฝากคุยกับโต๊ะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ คนดูกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่า หากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Follow เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าผู้ติดตามผมถึง100คนเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นกัน สำหรับ ทางคุยกับโต๊ะนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์ connection กันด้วยนะครับยังไงวันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ